สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนพงศ์วาจีป หกทับสามเลขที่เจ็ดคำราชาศัพท์คือผ้าเช็ดพระหัตถ์คือผ้าเช็ดมือครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทัศออนวงศ์อูป หกทับสามเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ คำราชาศัพท์วันนี้ขอเสนอ พระฉายแปลว่ากระจกสองหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรชนกศิริธาป หกทับสามเลขที่สามสิบสองคำราชาศัพท์ก็คือ พระธรรมรงค์แปลว่าแหวนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจิรพัฒน์พรหมศรี ชั้นป หกทับสามเลขที่ สามสิบ คำราชาศัพท์วันนี้ขอเสนอ ผ้าพันพระสอผ้าพันคอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมเด็กชายธิบดีกองทองคำราชาศัพท์วันนี้ขอนำเสนอพระปั้นเหน่งครับ แปลว่าหัวเข็มขัด
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสังกรนันท์แก้วชัยพิจิกุล อยู่ป หกทับสามเลขที่เก้าครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เครื่องสำอางครับ แปลว่าเครื่องสำอางครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัจฉริยาผลวิทย์ป หกทับสามเลขที่สี่วันนี้จะมา เสนอคำว่า พระคุณคนแปลว่าต่างหูค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัญญานิแจ้งป หกทับสามเลขที่ยี่สิบห้า วันนี้ขอเสนอคำราชาศัพท์คำว่า ฉลองพระองค์แปลว่าเสื้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพล อิมเราเลขที่ยี่สิบสองป หกทับสามวันนี้คำเอ๊ะวันนี้มานำเสนอคำว่าสร้อยพระสงฆ์แปลว่าสร้อยคอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพิจักรถนอมมิตร อยู่อยู่ชั้นป หกทับสามเลขที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้ผมจะมานำเสนอคำราชาศัพท์คือ ฉลองพระฉลองพระเนตรหรือ หรือแว่นตาครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดิชาภาหงอิน อยู่ป หกทับสามเลขที่ยี่สิบสาม วันนี้จะมานำเสนอคำว่า พระภูษาแปลว่าผ้านุ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพัชรพลหนุ่มอาจป หกทับสามเลขที่สิบสี่วันนี้ผมจะมานำเสนอคำราชาศัพท์คำว่าฉลองพระบาท แปลว่ารองเท้าครับ ครับ
สวัสดีที่เด็กหญิงนะครับสายการชั้นป หกทับสามเลขที่ยี่สิบสี่วันนี้จะนำเสนอนาฬิกาข้อพระหัตถ์แปลว่านาฬิกาข้อมือ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมาริกาถนอมสุข เลขที่สิบห้าป หกทับสามค่ะ วันนี้เราจะ วันนี้จะมานำเสนอ กระเป๋าทรงแปลว่ากระเป๋าถือค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรตาบุรณะอยู่ชั้นป หกทับสามเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะ คำราชาศัพท์หนูขอเสนอคำว่าทองพระกร แปลว่ากำไลข้อมือค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญมณีปัทนา ชั้นประถมศึกษาป หกทับสามเลขที่สามค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ พระสาแปลว่าหวีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงธนราสัญญาเสนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามเลขที่สิบเก้าค่ะ วันนี้คำราชาศัพท์ขอเสนอคำว่า พระกำไลหยก แปลว่ากำไลหยกค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารีคุณภาคค่ะ เลขที่ยี่สิบค่ะป หกทับสามวันนี้จะมานำเสนอคำราชาศัพท์พระมาลา แปลว่าหมวกค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพลสุขยาครับ อยู่ป หกทับสามเลขที่แปด เครื่องพับสุคน แปลว่าน้ำหอมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัจธิดาลุโคอยู่ป หกทับสามเลขที่สิบเจ็ดค่ะ สับประหัตแปลว่าผ้าเช็ดหน้า สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนนภัสพิมพ์เครือจีนค่ะ อยู่ชั้นป หกทับสามค่ะ พระยี่ผู้แปลว่าผู้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์รัตนโย เลขที่ สามสิบเอ็ดป หกทับสาม พระเขนยแปลว่าหมอน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพันธ์สิริจันทร์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามครับ เลขที่ที่สามสิบสามครับ วันนี้จะมาพูดคำราชาศัพท์ครับขอนำเสนอเป็นพระราพระราชอาสน์ครับแปลว่าเก้าอี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวีรพัฒน์ไรพันธ์ป หกทับสามเลขที่สองวันนี้ผมมาเสนอคำว่ามีดขาวแปลว่ามีดครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายไทยอนันต์บุตรยาครับป หกทับสามเลขที่ห้าวันนี้ผมจะมานำเสนอคำราชาศัพท์ฉลองพระหัตถ์ส้อมแปลว่าส้อมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจจันทรศรีชั้นป หกทับสามเลขที่สิบสองคำราชาศัพท์วันนี้ ฉลองพระตะเกียบหรือแปลว่าตะเกียบครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพัฒนาพรพรพักอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคำว่าถาดพระสุธารสค่ะ แปลว่าถาดขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสสกุลศรีสุวัฒน์คำราชาศัพท์วันนี้ ฉลองพระหัตถ์ช้อน แปลว่าช้อนค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปัญญารุ่งเรืองป หกทับสามเลขที่สามสิบห้าวันนี้ผมจะนำเสนอจานเครื่องต้นแปลว่าจานครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนะกันมาค่ะเลขที่สามสิบหกอยู่ป หกทับสามวันนี้ผมจะมานำเสนอคำราชาศัพท์ถ้วยชามเครื่องต้มแปลว่าชาชามครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปัทมาวดีจำปาไดอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามเลขที่ยี่สิบหกค่ะ วันนี้ขอเสนอคำราชาศัพท์ว่า กล้องถ่ายภาพ หมายถึงกล้องถ่ายรูปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาวดีเมืองช้างชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามเลขที่สิบสามคำราชาศัพท์วันนี้ขอเสนอคำว่า โต๊ะทรงพระอักษรหมายถึงโต๊ะเขียนหนังสือขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรปลายฉัตรพุ่มชา อยู่ชั้นป หกทับสามเลขที่สิบแปดค่ะ คำราชาศัพท์วันนี้ พระแสงปานาคหมายถึงกรรไกรค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอาทิตย์พงศรีเลขที่ยี่สิบวันนี้มาเราเสนอคำราชาศัพท์พระโอสถแปลว่ายา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวายุพงษ์ปัญญา อยู่ป .หกทับสามเลขที่สิบเอ็ดครับ คำราชาศัพท์วันนี้คือ แก้วน้ำเสวยแปลว่าแก้วน้ำครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุพงศ์ศรีเลขที่ยี่สิบเอ็ด วันนี้มานำเสนอ พระโอรสแปลว่ายา
สวัสดีครับผมชื่อ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเศรษฐการ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชพงศ์ศรีนะครับ อยู่ป .หก สามเลขที่แปด เครื่องพระสุคนแปลว่าน้ำหอม
สวัสดี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชพลยิ้มมะนาวเลข สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชพลยิ้มมะนาว สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชพลยิ้มมะนาว
ดีมขอลองใจก่อน
ผมเริ่มเป็นบ้าแล้ว สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชพล